ตอนที่ ห้า ฟาร์มตัวอย่าง พระราชดำริแห่งความหวัง สร้างอาชีพ สร้างคน สร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อยกระดับชีวิตคนไทยทั่วประเทศ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมองเห็นปัญหาความยากจน การขาดแคลนอาหาร และการขาดโอกาสของราษฎร โดยเฉพาะชาวเขาในภาคเหนือ เมื่อเสด็จไปทรงเยี่ยมประชาชนในหลายพื้นที่ พระองค์ทรงมีพระราชดำริสำคัญว่า หากคนไทยมีความรู้ด้านการเกษตร และสามารถผลิตอาหารได้มากขึ้น ประเทศไทยก็จะยืนหยัดได้ในวันที่โลกเผชิญวิกฤตอาหาร จากพระราชหฤทัยที่ห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่า จึงทรงริเริ่มโครงการฟาร์มตัวอย่าง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้อาชีพทางการเกษตร ตั้งแต่การเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืช ไปจนถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ราษฎรนำกลับไปทำจริง เกิดรายได้จริง และมีอาหารเลี้ยงครอบครัวอย่างยั่งยืน ฟาร์มตัวอย่างแห่งแรก จัดตั้งที่บ้านขุนแตะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ และขยายผลต่อไปทั่วประเทศ โครงการฟาร์มตัวอย่างยังเป็นแหล่งจ้างงานสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มีผู้ตกงานจำนวนมาก พระองค์ทรงพระราชทานโอกาสให้ราษฎรเข้าทำงาน เรียนรู้ทักษะใหม่ และเริ่มต้นชีวิตได้อีกครั้ง ปัจจุบันขยายไปกว่า ห้าสิบหก แห่งทั่วประเทศ ครอบคลุมทุกภูมิภาค โครงการนี้จึงไม่ใช่เพียงการสอนเกษตร แต่เป็นการสร้างอาชีพ สร้างคน และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่ยกระดับชีวิตประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ตามพระราชปณิธานที่ทรงห่วงใยทุกชีวิตของราษฎรไทยอย่างแท้จริง